สบายดีท่านผู้ชมตอนนี้ทีมงานของพวกเราอยู่ที่บ้านตนางทีมงานของพวกเราได้ไปถ่ายทำที่ตาดสดีตาดสะดือเนาะแหละพอดีพวกเรากลมาเห็นวิถีชีวิตของคนในชนบทในเขนนี้นแหละพวกเราจะเข้าไปถามว่าชีวิตประจำวันของข้าวข้าอยู่กินได้ไรพวเราจะเข้าไปถามเลยท่านผู้ชมเห็ยยังกินเนาะ ต้มยังต้มเอียเอ้ยนโอ้กัมฮอ,อยเห็นอะไรได้นี่ฮะสะน้ำเนี่โอ้สะสะสะน้ำเหาอาล้วได้สำนีเนาะเอนนบบะเอม <laughs> ันส้วนมันส้วน <laughs> แต่ละมื้อนี่ชีวิตประจำวันนี่ถ้าเจ้าเห็นอย่างเป็นเป็นลักเรียกว่าไปให้ไปสวนบ่ทางให้ทางสวนบ่โอ้ ทางให้วันน,น,นนี้ปูปา่าได้หาได้ไหมชีวิตกัดไปอยู่กินอยู่เด้เอโอ้กินพักกินมีไปนี่เลยนเนาะผมมีแนวหาเนาะผมมีเห็นแนวหาปลูกพ,พักปลูกมีไปนี่สินเนาะโอ้เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นี่เนาะแต่ละมือหมูไตภาคเหมือนเนาะหมูมีหนหมูได้ลูกจะคนไยโอ้แม่นมันบนนี้ฮะโอ้อันนี้ก็แม่นลูกไอ้ยังก็ไอ้ซื้อยังซื้อยังฮะสำคัญสคัญโอ้อันนี้แม่นเฮือนไอ้สำคัญเพมือนเนาะ ลูกของเพื่อนก็มีทั้งหมดนี่สิบคนผู้ใดเป็นผู้กกนี่ผู้ใดผู้กกลูกสาวบ่ได้ลูกสาววะโอ้พุ่นเนาะโอ้พุ่นเนาะทำบุสมย่างไปอาบน้ำแล้วอันนี้เระผู้ที่เท่าใครผู้ที่สองผู้นี้เนาะผู้สองใส้ผู้สามอ่ะผู้นี้บ่โอ้อันนั้นเป็นเมียของเพื่อนเนาะกำลังบีโให้ลูกสาวอยู่เออเอาเข้าใจได้เด้อ ขอบใจขอบใจบันส่วนบันส่วนเ <c ười> ดี๋ยวเราจะพาทำส้มไปไทายทางด้านนี้เลยโอ้โหทุุรถมาแล้วอันนี้ก็คือหมู่บ้านในสนทนทรบดุลทำส้มเรจะพาไปเปนนบื่องวิถีชีวิตของเขาเจ้า หรือบึงสาวอาบน้ำนะครับผมอันนี้แม่นวิธีพื้นบ้านของขาเจ้าเลยเนาะขาเจ้าอันนี้ก็แม่นบ้านเฮือนของขาเจ้า โอ้ <c oughs> เห็นโคกแล้วทา่านผู้ชมอันนี้มันโคกเนาะตอนเช้าบอกกจะมักต่ำอย่างคกโอ้ต่ำเข้าตอนแล่นก็นต,นกนต่ำเนาะบางเครื่องก็ต่ำบางเครื่องก็กไม่ต่ำเนาะเหมือนท่านผู้ชมจะถ่ายวิวอยู่ทาง มุมสูงให้ท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศยามเล่งของหมู่บ้านบ้านอานางเนาะหมู่บ้านอานางนั่นบหละบ้านตะนาเนาะขอโทษหลายๆท่านผู้ชมอันนี้แม่นบรรยากาศยามเล่งของหมู่บ้านตะนาพวกเราได้มีโอกาสก็เลยได้เไปถ่ายเลยท่านผู้ชมเอาเงียบๆๆสิตรัยนี่เงียบๆๆเอ้า เด้อให้หูให้เด้อเรียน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 กันจัดแถวจัดแถวเรียนกิจการเียนกิจการอ่าหนึ่งสองอ,อโอเคนี่เดี๋ยวคนเป็นตาหักกระซังเนาะข้าไปไว้อยู่รถมาอยู่ในรถมาสบายดีแม่ โอ้อันนี้แม่บ่นี่ยากถามแม่แต่แต่ละมื้อนี่แม่เฮ็ดเบียกเกี่ยวกับยังประกอบอาชียังทางให้ทางสวนบ่โอ้แต่ละมื้อทางให้ทางสวนเนาะ อ่เพื่อนยังอ,ายอย่านยังทำผู้ชมอ,อายสุดไปเราจะถ่าย <c oughs> พร้อมหอบบริเวณเนาะห้ทำผู้ชมได้บ้างบรรยากาศอันนี้แ <c oughs> ม่นเพื <c oughs> ่อนฝงมีถีลาวห้ <c oughs> องเท่ๆเลยเนาะทำผู้ชมเนานะว่าอยู่ในเฮืองกับซะมีสัตว์เลี้ยงเนาะ งัวเวลาหลังคานเพือนี่จะมีคกกับสักนะครับทุนมีโคกสะกสำหรับโคกกับสันี่ไว้ตามเข้านะครับทุานไว้ตามเขานี่ตัวสาตัวเลกเนะมอคือสัตว์เลี้ยงของเพื่นจะถ่ามุมสูงเงือนู่เทินรบเน เขาจะพาเลาะไร้องโอ้เดๆท้องเหนไกวันนี้มันย่างไก่ท eh ้องย่างไก่ไก่กระสิสุนัด้ยเล็กน้อยนี่ก็เจ้าก็มักอไทป้องไหแนมผมเป็นแถวเลยผมอายกมือยงมืเยี่มเยเอออันนสอ้ยัวเยเย่ยมเยี่ เอออยู่ไกลๆได้เอาหนึ่งสองโอเคหนึ่งสองโอเคโอ้มีแต่ผูกเป็นแต่ฮัตแต่เพลงมาทำไมต้องอันนี้มัม่วิธีสนบทวิธีชาวบ้านแท้ๆเลยนะมือสอเ,เจ้าแม่นสุนเผ้า ลาวเทิงเนาะเป็นชนเผ่าที่เรายอยู่อาศัยอยู่ตามล่องแม่น้ําอยู่ตามสันผู้ายพผู้เขาจะฟุกเฮือนบ้านเฮือนหนึ่ตามล่องแม่น้ํเพื่อว่าอาศัยแม่น้านี่เป็นบน่อนหลเลี้ยงโลเลี้ยงสิบนะครับผู้ชมแต่ละหลังค้า,านเขาจะมีเพ็ดมีไก่เนาะอันนี้ก็คูหมู่บ้านอานาเพชอย่างเนอ้อลุง เ็ดฝาเฮือนเนาะโอ้อยากถามลุงวแบบ่าแต่ละมื้อนี่ในชีวิตประจําวันนี่ลุงประกอบอาชีพเฮ็ดยังแต่ละมื้อนี่เนาะคือแบบการทํามาหากินบ่แบบนี้นะ <c oughs> หากินนาะหากินเนี่ไดลงุงเอออไอฉนันเอาห้องอ้ายซะยังนุ่มอยู่ยังรอดอยู <c oughs> ยอ่อ่ายังเออขายผักขาหญ้าแล้วโอ้ <c oughs> บ่มีเนาะไปหากินนู่นเลแต่ละมือนี่พูไปไปยืนทางพูอยากเข้ากล้องครัไปพูไปยืนทางหลังไปพูพูจุดเตจุดเตเออไปจุดเตเออาอะไรพูเออบ่ได้คือหาปูหาปลานี่พากันหาด้วยเลยดำปลาบ่ะไปดำเอาตามตามห้วยตัวนี้บ่ โอ้ใส่มงเนาะใส่มงซอนเอืมไปซ้อนปู้ซ้อนกับซ้อนอโอ้สะปูสะป่าปูกพักเนาะปูกพัก<อ>เป็ดใกล้นี่ก็เลี้ยงบ่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไกลโอ้อันนี้เนี่ยชีวีตป็ดจำลันแล้ววันนี้จะทาหัอทามีามนิดนึงเนาะพอ่ออันเข้าสำหรับเข้าวันนี้เข้าด้ไซส์โคกต่ำบ่ ใส่โคกเนะาะบ่มีหงสีเปนบ่อันนี้ก็เป็นหมู่อีกหมู่บ้านหนึ่งที่ว่าอยู่ในลาวหรือว่าเป็นหมู่บ้านที่ว่ายังคงหักษาความอุดมสมบูรณ์หรือว่ายังเป็นวิธีสนบทหรือว่าเบบการดำรงชีวิตแบบชาวบ้านหรือว่าแบบพื้นบ้านอยู่เนะาะท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าเด็กน้อยแต่ละคนนี้เนะาะก็คือบ้านเฮาในสมัยก่อนก็คือปัจจุบันนะท่านผู้ชม เอาขอบใจได้เด้อขอบใจอะไรขอบใจอนะไรบั้นซวนบั้ส่วนไปทั้งหลไปห้องกันละถูกไนะโอเคท่านผู้ชมในทีมงานของพวกเราก็ได้กลับแล้วเพราะก็ได้สัมภษณ์หลายคนแล้วเนาะแตสิมาสัมภษณ์ทางนี้ตื่นนี้ไว้คำแรกๆก็จะมานั่งซุ่มกัน กลางหมู่บา้านโอเคท่านผู้ชมมากวันนี้คลิปนี้กับสิโขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะและถ้าว่าท่านผู้ชมมากในคลิปนี้ก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ทิปของเ่าทางส่องยูทูบทางส่องวิถีลาวนะครับทุกท่านขอบคุณครับ